สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com
ไปกันที่สายที่ 4 สายของคุณเจน คุณเจนมาพร้อมกับเรื่องที่พี่ชายของคุณเจน เดินทางกลับบ้านแล้วก็เจอเหตุการณ์แปลกๆบนถนนเส้นหนึ่ง เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก 25 ปีที่ผ่านมาครับ เรื่องของโค้งร้อยศพมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 4 กันเลยครับ สวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเจนตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
มาจากแถวพระราม3ค่ะกรุงเทพค่ะ
พระราม 3ตอนนี้ฝนหยุดตกหรือยังฮะ
หยุดแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ตกหนักไหม
ตกอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะแต่ไม่ได้หนักมากอะค่ะตกอยู่แป๊บหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
ฝนหลอก
ฝนลง
<laughs> นะฮะคุณเจนกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยค่ะนี่โทรมาครั้งแรกเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ปกติฟังย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ
ใช่ค่ะ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องที่พี่ชายของคุณเจนเนี่ยเขาไปเจอเรื่องนี้มา
ค่ะ
โค้งร้อยศพไปเจออะไรมาเรื่องนี้คุณเจน
ค่ะ ถ้าเกิดเล่าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเล่าครั้งแรกตื่นเต้น
แล้วก็อยากจะบอกคุณเจนว่าคุณเจนจ๋าเล่าช้าๆค่อยๆเล่านะ
พอสมควร ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคลุยเลยจ้ะ
ค่ะ ค่ะเหตุการณ์นี้นะคะย้อนไปเมื่อ 25 ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
พี่ชายตอนนั้นเนี่ยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแถวแถวชานเมืองแห่งหนึ่งนะคะเรียนอยู่ปีหนึ่ง
ครับ
ส่วนเจนเนี่ยตอนนั้นเรียนอยู่มัธยมปลายนะคะแล้วก็เจนก็จะมีพี่สาวอีกคนหนึ่งค่ะ
ครับ
ปกตินะคะทุกวันเนี่ย เจนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวเนี่ยเราจะกลับบ้านพร้อมกันคือคุณพ่อจะรับแล้วก็กลับมาถึงบ้านพร้อมกันนะคะส่วนพี่ชายเนี่ยจะกลับบ้านเองเพราะว่าบ้านอยู่แถวแถวชานเมืองก็เลยพี่ชายเขาก็จะ
ครับ ครับ
นั่งรถเมล์บ้างแล้วก็ต่อแท็กซี่บ้างเพื่อที่จะกลับมาถึงบ้านสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ขับรถอะค่ะ
ครับ
ทีนี้วันที่เกิดเรื่องเนี่ยก็คือว่าประมาณช่วงบ่าย 3 โมงนะคะพี่ชายก็โทรมาหาคุณแม่บอกว่าวันนี้เลิกเรียนประมาณ 4 โมง
ครับ
ก็ไม่มีซ้อมเชียร์ไม่มีรับน้องก็เดี๋ยวจะกลับบ้านเลยซึ่งคาดว่าน่าจะถึงบ้านเนี่ยประมาณสัก
อืม
5 โมงเย็น
ครับ
คุณแม่ก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่ากลับมาแล้วเนี่ยก็ หาข้าวทานได้เลยเปิดตู้เย็นแล้วก็ฝากเอาข้าวให้น้องหมาที่บ้านทานด้วย
ครับ
ค่ะ ที่บ้านก็จะเลี้ยงหมาประมาณสัก 4-5 ตัวนะคะตอนนั้น
อืมอืม
ทีนี้พี่ชายก็โอเคก็ตกปากรับคำเรียบร้อยเสร็จแล้วพอประมาณใกล้ๆ 2 ทุ่มอะค่ะเจนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวเนี่ยก็กลับมาถึงบ้าน
ครับ
ก็ปรากฏว่าบ้านเนี่ยมืดไปหมดเลยนะคะคือเหมือนยังไม่มีใครกลับมาแม่ก็พอเห็นปุ๊บแม่ก็บ่นเลยค่ะว่า
อืม
อ้าวไหนบอกว่าไหนพี่ชายบอกว่าจะกลับมาตั้งแต่ 5 โมง แล้วก็ไม่โทรมาบอกด้วยว่าหายแบบไปไหน
อืม
ทีนี้เราก็บ่นเสร็จเราก็เข้าบ้านกันก็เปิดไฟ
อืม
คุณแม่เนี่ยก็เข้าไปในห้องครัวไปแบบอุ่นอาหารเตรียมทำอาหารกับข้าวนะคะ
ครับ
ส่วนคุณพ่อแล้วก็พี่สาวเนี่ยก็เข้าไปนั่งในห้อง ทานข้าวก็ดูทีวีกัน
ครับ
เจนเองเนี่ยก็ขึ้นไป เปลี่ยนชุดทำการบ้านอยู่ข้างบนแล้วก็เดี๋ยวจะลงมาทานข้าว
ครับ
หลังจากที่เรากลับมาได้น่าจะประมาณสัก 15-20 นาทีอะค่ะก็
อืม
พี่ชายก็กลับมาถึงบ้านก็ลงรถแท็กซี่หน้าบ้าน
ครับ
คุณแม่เนี่ยอยู่ในห้องครัวคุณแม่ได้ยินเสียงแท็กซี่แล้วคุณแม่ก็หันไปมองก็เห็นพี่ชายเปิดประตูรั้วค่ะแล้วก็เดินเข้ามา
ครับ
พอพี่ชายเดินเข้ามาผ่านห้องครัวที่คุณแม่อยู่เนี่ย คุณแม่ก็หันมาบ่นเลยค่ะบอกว่าเนี่ยทำไมเพิ่งกลับ
เออ เออ
แล้วก็ทำไมไม่โทรมาบอกเลยว่าแบบ
จะกลับช้าอืมอืม
จะกลับช้าใช่ค่ะ พี่ชายก็คือกลับมาเนี่ยนะคะเดินมาก็หน้าบึ้งเลยนะคะตอนเดินเข้าบ้านมาแล้วก็
ครับ
พอคุณแม่บ่นอีกพี่ชายก็หันมาบอกคุณแม่บอกว่า รู้ไหมตะเกียเกือบตายแล้ว
เออ
แล้วเขาก็เดินเข้าบ้านไปเลยค่ะคุณแม่ก็คือตอนแรกก็งงว่าแบบเอ๊ะเป็นอะไรแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรพี่ชายก็เดินเข้าบ้านไปทีนี้พอเดินเข้าบ้านไปเนี่ยพี่สาวกับคุณพ่อเนี่ยอยู่ในห้องทานข้าวเขาก็เห็นพี่ชายเข้ามาละแต่ก็หน้าบึ้งอะค่ะเดินเข้ามาแบบปึงปัง
เออ ครับ ครับโอเค
แล้วเขาก็ไม่ทักทายใคร
คุณเจน พักหายใจก่อนช้าๆนะเสียงสั่นละ
<laughs> ตื่นเต้น
อ่าฮะ
ได้ค่ะทีนี้พี่ชายเนี่ย
คุณเจนจ๋าคุณเจนจ๋าคุณเจนสามารถลด
ค่ะ
speed ลงกว่านี้ได้อีกสักนิดนึง จะได้คลาย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ความตื่นเต้นลง
ได้ค่ะ
ผมกลัวจะหายใจไม่ทัน
ตื่นเต้น <laughs> ได้ค่ะ
อ่ะเอางี้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ อ่า คลายๆคิดว่าอันเนี้ยไม่ได้เล่าออกอากาศคุณเจนกำลังคุยกับเพื่อนเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้แจ็คกูสนิทกับมึงอ่ะกูอยากเล่าเรื่องนี้ให้มึงฟัง feel ประมาณนั้นเลย
ได้ค่ะ
เอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อโอเคโอเคตอนนั้นเนี่ยพี่ชายกลับมาบ้านโดนบ่นแน่นอนแล้วพี่ชายก็พูดมาคำหนึ่ง่ทิ้งท้ายว่าเมื่อกี้เกือบตาย
ใช เกือบตายใช่ค่ะ
เออเออเออ
แล้วก็เสร็จแล้วก็เดินเข้าบ้านมาก็คุณพ่อกับพี่สาวเนี่ยอยู่ในห้องทานข้าวก็เห็นแล้วว่าพี่ชายเข้ามาแต่เขาหน้าบึ้งนะคะแบบปึงปังเข้ามาเลยแล้วเขาก็ไม่ทักทายใครอะค่ะก็ไม่ทักทายคุณพ่อไม่อะไรเลยเขาก็เดิน
ครับ
ผ่านขึ้น ข้างบนชั้นสองอะค่ะ
เออ
เข้าห้องนอนไปเลย
ครับ
หลังจากพี่ชายเดินผ่านไปเนี่ยนะคะประมาณไม่ถึง5 นาทีอะค่ะ
อ๋อ
คุณพ่อที่ยืนดูทีวีอยู่กับพี่สาวเนี่ยอยู่ดีคุณพ่อก็สั่นนะคะตัวสั่นแบบ
เออเออ
มากๆเลยพี่สาวบอกว่าตอนนั้นตกใจมากเพราะว่าคุณพ่อสั่นเหมือนแบบเจ้าเข้าเลยอะค่ะ
ครับ
สั่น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 พี่สาวก็คือตกใจว่าแบบอ้าวเป็นอะไรแบบลมชักหรือเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ก็ไม่กล้าจับตัวคุณพ่อนะคะเพราะพ่อสั่นแรงมากอะค่ะ
ครับ
พี่สาวเขาก็เลยไปดึงเก้าอี้อะค่ะมาลองไว้เพราะว่ากลัวคุณพ่อล้ม
เออ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็ยืนอยู่อย่างนั้นสักพักหนึ่งคุณพ่อก็เริ่มสั่นเบาลงประมาณสั่นอยู่ประมาณสัก
อา
2-3 นาทีอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เริ่มเบาลงแล้วคุณพ่อก็นั่งลงบนเก้าอี้อะค่ะ
อืม
แล้วก็นั่งเสร็จคุณพ่อก็นั่งหลับตานะคะแล้วก็ เอามือประสานกันไว้ตรงหน้าตัก
เหมือนนั่งสมาธิ
ใช่ค่ะเหมือนนั่งสมาธิค่ะแต่ว่าเป็นท่านั่งบนเก้าอี้นะคะ
เออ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  ครับครับ
ทีนี้พี่สาวบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อเนี่ย คุณพ่ออยู่บ้านคุณพ่อเขาจะถอดเสื้อนะคะทีนี้ตัวคุณพ่อค่ะก็เริ่มแดงแดงตั้งแต่ปลายเท้าอะค่ะไล่ขึ้นมาเท้าขาตัวจนถึงหัวค่ะ
อืม ครับ
หน้าแดงหมดเลยพี่สาวก็ตกใจมากคือนึกว่าแบบเป็นความดันหรือว่าเส้นเลือดจะแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตกใจเราแต่ว่าพ่อพอสั่นเสร็จพอตัวแดงเนี่ยแล้วพ่อก็นั่งนิ่งเลยนะคะแบบเหมือนคนไม่หายใจอะค่ะเหมือนนั่งสมาธินั่งนิ่งแล้วก็
ครับ อืม
นั่งอยู่อย่างนั้นแล้วตัวเขาก็ค่อยๆหายแดงจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่เจนเนี่ยเดินลงมาจากข้างบนแล้ว
ครับ
เจนก็เห็นเจนก็ถามพี่ก็เดินลงมาก็งงแล้วก็เลยถามพี่สาวว่าคุณพ่อเป็นอะไรพี่สาวเขาก็สั่นเขาก็ส่ายหัวค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อย่าเพิ่งถามอะไรเพราะเขาก็ยังไม่รู้แล้วก็ทีวีที่ดูอยู่พี่สาวก็ปิดนะคะก็บ้านก็เงียบมากเลยตอนนั้นนะคะ
ครับ อ่า โอเคคุณเจน กระแอมก่อนกระแอมก่อน <laughs> เออเออกระแอมก่อนนะเพราะว่าเสียงเริ่มแหบแล้วใจเย็นนะคุณเจนนะเล่าดีแล้วดีแล้ว อ่า
ค่ะ
นะฮะลด speed ลงแล้วมันจะคลายความตื่นเต้นได้เชื่อพี่
ได้ค่ะ
เอ อโอเคดีแล้ว ตอนนั้นทุกคนในบ้านงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อ
ค่ะ งงค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าในห้องทานข้าวก็คือมีคุณพ่อนั่งอยู่
เออเออเออ ครับ
แล้วก็มีพี่สาวกับเจนก็คือยืนจ้องคุณพ่อเพราะว่ากลัวคุณพ่อล้มอะค่ะเพราะเขานั่งเฉยๆเลยอะค่ะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วก็อยู่อย่างนั้นสักประมาณแป๊บหนึ่งคุณแม่ก็เดินเข้ามาจากในครัวค่ะก็เดินเข้ามาแล้วก็เราก็มองหน้าคุณแม่คุณแม่ก็มองหน้าเราแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรนะคะทุกคน
อืม ครับ
ก็มองหน้ากันไปมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม
เสร็จประมาณคุณพ่อนั่งอยู่อย่างนั้นนะคะประมาณสัก15 นาทีได้อะค่ะ
ครับ
แล้วคุณพ่อก็ลืมตา
อ่า
แล้วพ่อก็บอกว่าให้ขึ้นไปตามพี่ชายลงมาด่วนให้อาบน้ำแล้วก็ลงมาด่วนเลย
เออ ครับ
เจนก็วิ่งขึ้นไปตามค่ะก็ไปเคาะเรียกสักพักหนึ่งพี่ชายก็เดินลงมาแล้วก็คุณพ่อก็บอกว่า
อืม
เดี๋ยวให้ไปเอาข้าวสารนะคนละหนึ่งกำคุณพ่อกำหนึ่งพี่ชายกำหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ขึ้นไปบนห้องพระ
ครับ อ่า
แต่ว่าไม่ให้ใครตามขึ้นไปนะคะคือคุณพ่อจะขึ้นไปกับพี่ชายสองคน
เออ เออ
เขาก็หายขึ้นไปกันแป๊บนึงอะค่ะแล้วเขาก็ลงมาพร้อมกับข้าวสารเนี่ยค่ะแล้วคุณพ่อก็เดินออกไปหน้าบ้านคุณพ่อก็บอกว่าห้ามใครแบบออกมาเลยให้นั่งกันอยู่ข้างใน
ครับ
เราก็รอคุณพ่อก็เดินหายไปกับพี่ชายแป๊บนึงก็กลับเข้ามาแล้วคุณพ่อก็บอกว่าโอเค
ครับ
ทานข้าว
อืมอืม
แล้วพ่อก็ไม่พูดอะไรอะค่ะก็เราก็นั่งทานข้าวกันด้วยความแบบเงียบเพราะพ่อก็นิ่งๆ
อืม อืม
แล้วแม่ก็ไม่กล้าถามเจนกับพี่สาวก็ไม่กล้าถามพี่ชายเขาก็ทานของเขา ค่ะทุกคนก็เงียบๆไปก็ทานกันไปจน
ครับ
ทานเสร็จคุณพ่อก็เลยบอกพี่ชายว่า ให้ขึ้นไป ไหว้พระสวดมนต์
อืมอืม
แล้วก็ปิดไฟนอนได้เลย
ครับ
ไม่ต้องอ่านหนังสือไม่ต้องทำอะไรนะคะก็ให้นอนได้เลยแล้วก็คืนนี้
ครับ
ห้ามล็อกประตูห้องนอน
อืม
ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกหรือว่าได้ยินเสียงคนเคาะประตูหรือมีอะไรก็ตามเนี่ยไม่ต้องตื่นอ่ะคือให้นอนอย่างเดียวถ้ามีอะไรเนี่ยคุณพ่อจะเดินเข้ามาในห้องเองเพราะว่าไม่ให้ล็อกประตูห้องนะคะ
ครับ อืม อ่ะโอเค
พี่ชายก็โอเค
อืมคุณเจนเล่าแบบนี้ดีแล้วนะเล่าไปหยุดเว้นวรรคไป
ค่ะ
ไม่ต้องต่อเนื่องคำก็ได้คุณเจนจะได้ลดความตื่นเต้นลงดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ค่ะ ทีนี้ก็
อืม
พี่ชายก็ทานเสร็จนะคะก็ขึ้นไปก่อน
ครับ ครับ
ก็เหลือเจนพี่สาวแล้วก็คุณแม่คุณพ่อก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวเราทานเสร็จแล้วเนี่ยก็ เก็บล้างแล้วก็ปิดบ้านเลยขึ้นนอนเลยนะวันนี้ปกติเนี่ยตอนเย็นนะคะเราจะต้องผูกขยะแล้วก็เอาไปทิ้งถังหน้าบ้าน
ครับ ครับ
ต้องเปิดประตูรั้วค่ะแล้วก็ไปทิ้งถังใหญ่หน้าบ้าน คุณพ่อก็บอกว่าวันนี้ไม่ต้องเอาออกไปทิ้งนะให้ผูกแล้วก็วางไว้ข้างใน
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะเอาไปทิ้งให้เอง
อืม
ให้แบบเก็บล้างแล้วก็ปิดบ้านเลย
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเจนก็พอทานข้าวเสร็จแล้วก็เก็บล้างก็อยู่ในห้องครัวเนี่ยเอาหมาที่บ้านนะคะก็หอน
อืม
หมาสี่ประมาณ4ตัวที่บ้านก็หอนรับกันนะคะตัวที่ 1หอนตัวที่2ก็ตาม3พอ1หยุด4หอน1ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็หอนหอนหอนแล้วก็ไปวิ่งวิ่งไปหอนตรงประตูหน้าบ้านนะคะ
อืมอืม
หอนไปหอนไปอะไรเงี้ยแต่ว่าหมาที่บ้านเนี่ยนะคะคือเขาหอนทุกวันอยู่แล้ว
อ่า
ค่ะไอ้ตรงเนี้ยเราก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรมากนะคะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยสิ่งที่เจนรู้สึกก็คือว่า บรรยากาศหน้าบ้านเนี่ยมันเงียบแบบมันไม่มีลมพัดเลยนะคะ
อ่า ครับ
เงียบไม่มีรถวิ่งไม่มียามขี่จักรยาน
อ่า
ตรวจหมู่บ้านไม่มีอะไรเลยค่ะ
อ่า
ก็ขนลุกนิดนึงแต่ก็ไม่เห็นอะไรนะคะก็ปิดบ้านแล้วก็เลยขึ้นนอนอาบน้ำนอนคุณพ่อก็บอก
ครับ
เหมือนพี่ชายเลยค่ะว่าถ้าได้ยินเสียงอะไรก็ห้ามดูห้ามตอบรับ
อืม
แล้วก็ถ้ามีอะไรเดี๋ยวคุณพ่อจะเข้ามาในห้องเองไม่ต้องล็อกประตู
เออ เออ
เราก็เลยโอเคอ่ะก็เจนก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็นอนกับพี่สาวนอนห้องเดียวกัน
อ่า
ก็คุยกันนะคะแล้วก็เจนก็เลยถามว่าตะเกียมันเป็นยังไงพี่สาวเขาก็เล่าให้ฟังว่าคุณพ่อสั่นก็มีอาการอย่างที่เล่าไปนะคะ
อืม อืม
เราก็งงว่าอ้าวเป็นอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย วันนั้นคืนนั้นก็ผ่านไปค่ะไม่มีอะไรแล้วก็เจน
เดี๋ยวนะ คุณเจนต้องถามก่อนว่าคุณเจนจะได้พักหายใจด้วยต้องถามก่อนว่าตั้งแต่
ค่ะ
คุณเจนจำความได้
ค่ะ
เกิดมาเนี่ยคุณพ่อเคยมีอาการแบบนี้มาก่อนไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มี
นี่คือครั้งแรกที่คนในบ้านเห็นว่าคุณพ่อมีอาการแปลกๆถูกไหม
ครั้งแรก ใช่ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
เออ เออเออ
แล้วก็บ้านเนี้ยเราก็เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ปีหนึ่งเป็นบ้านที่เราสร้างนะคะเป็นบ้านสร้างซื้อที่แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมา
เออ ครับ อืม
ก็ไม่เคยเจอก็เพิ่งเจอครั้งเนี้ยครั้งแรกตอนนั้นก็คือทำอะไรไม่ถูกก็ตกใจอะค่ะพี่สาวบอก
ครับ ครับ
ทีนี้คืนนั้นก็ผ่านไปค่ะวันรุ่งขึ้นเราก็ใช้ชีวิตกันปกติจนตอนเย็นเนี่ยเรากลับมานั่งทานข้าวกัน
อืม
ก็เลยได้ทราบนะคะพี่ชายเขาก็เล่าบอกว่า ในมุมของเขาบอกว่าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยก็คือเขาน่ะเลิกเรียนตอน
อืม
4 โมงเขาก็เตรียมตัวกลับบ้านปกติโดยที่เขาก็ขึ้นรถเมล์อะค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมาลงตรงป้ายเพื่อที่จะต่อรถแท็กซี่เข้าบ้าน
อืม
ทีนี้จังหวะที่รถเนี่ยค่ะเลี้ยวมาตรงโค้งซึ่งโค้งนั้นเนี่ยก็คือเขาเรียกกันว่าโค้งร้อยศพนะคะ
ครับ
พี่ชายเขาก็กดออดซึ่งโค้งนั้นเนี่ยนะคะเมื่อ25ปีที่แล้วเนี่ยนะคะมันจะเป็นโค้งหักศอก
ครับ
เป็นโค้งที่เกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อยอะค่ะแล้วก็
อืม
ไฟถนนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะสว่างมีไฟถนนแต่ว่าไม่สว่างนะคะแล้วก็มันเป็นถนนขาไป2เลนขากลับ2เลน
ครับ ครับ
มีเกาะกลางตรงกลางใหญ่ๆแล้วก็เป็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ข้างๆก็จะเป็นแบบ ที่โล่งที่มันมีหญ้าขึ้นสูงๆนะคะแล้วก็มีบ้านคนอยู่แบบไกลๆเราเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ทีนี้วันนั้นเนี่ยพี่ชายเขาก็บอกว่าเขานั่งรถเมล์แล้วก็พอผ่านโค้งเนี่ยกำลังผ่านตรงโค้งเขาก็กดออดในรถเมล์ค่ะเพราะว่าเขาจะลงป้ายหน้าแล้ว
ครับ ครับ
พอเขากดออดเสร็จปุ๊บเนี่ยรถเมล์เนี่ยเขาอยู่เลนขวาสุดนะคะเขาก็เลยโค้งมานิดนึงแล้วเขาก็จอด
อืม
แล้วทีนี้พี่ชายเขาก็เลยลงมายืนตรงบันไดรถเมล์อะค่ะแล้วเขาก็มองเขาบอกเขามองไปด้านซ้ายเนี่ยเพื่อดูว่ามีรถวิ่งสวนมาหรือเปล่า
ครับ
เขาบอกเขาว่าไม่เห็นเลยนะว่ามีรถไม่คือเขาเห็นว่ามันไม่มีรถวิ่งมานะคะเขาก็เลยลงก็เลยก้าวลงมาบนถนนเขาบอกพอเขาก้าวลงมาบนถนนเท่านั้นแหละเขาหันไปมองทางซ้ายอะค่ะเขาเห็นรถ10
อืม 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 อืม
ล้อ
อุ้ย
วิ่งเข้าใช่ค่ะเขาบอกเขาเห็นรถ10 ล้อวิ่งเข้ามาซึ่งมันอยู่ในระยะที่ค่อนข้างใกล้ เขามากอะค่ะ
เออ เออ
เขาก็ตกใจแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วอะค่ะตอนนั้นนะพี่ชายคิดว่าแบบ ตายแน่ๆต้องตายแน่ๆแล้วเพราะว่า
เออเออ
จะวิ่งขึ้นฟุตบาทก็ไม่ทันนะคะ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลยในจังหวะที่เขาคิดอยู่ว่าเขาตายแน่ๆเนี่ยเขาบอกเขารู้สึกเหมือนมีมือใครก็ไม่รู้อะค่ะผลักเขา
อืม
ตัวเขานะคะเขาบอกเขากระเด็นจากตรงกลางถนนนะคะลอยไปตรงฟุตบาทเลยค่ะ
หู
ค่ะคือเขาบอกเขากระเด็นมาเลยแล้วก็คือกระเด็นอีกทีคือเขาไม่อยู่บนฟุตบาทแล้วก็มีแผลถลอกแบบข้อศอกถลอกขาเขอก็ถลอกเล็กน้อยอะค่ะแล้วตอนนั้นเขาก็บอกเขาตกใจมากเลยแบบใจเต้นตุบๆเลยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาก็หันไปมองด้านขวาจะมองรถ10 ล้ออะค่ะเขาบอก
อา
หันไปมองเนี่ยคือไม่เห็น10 ล้อแล้วไม่รู้แบบวิ่งไปไหนแล้ววิ่งเร็วมากหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าหายไปเลยเขาบอกเขาไม่เห็นเลยเนี่ยแบบไม่เห็นข้างหลังเลยอะค่ะ
เออเออ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนเขาโดนบังตา
เขา
จากอะไรบางอย่างอืมอืมอืม
อะไรอย่างนั้นนะคะ เขาบอกว่าตอนนั้นเขาได้ยินเสียงตอนที่เขากระเด็นไปอยู่บนฟุตบาทเขาได้ยินเสียงคนบนรถเมล์ค่ะก็ร้องกรี๊ดกันใหญ่เลย
ครับ เออ
แล้วรถเมล์ก็ไปเลยนะคะแล้วก็พอเขาตั้งสติได้หน่อยเขาก็หันไปมองก็ไม่เจอรถ10
ครับ
ล้อละ
ครับ
เขาก็เลยแบบก็ลุกขึ้นแล้วก็มารอเดินมารอรถแท็กซี่เพื่อที่จะเข้าบ้าน
อืม
เขารอตั้งแต่5 โมงอะค่ะจนถึงประมาณ2 ทุ่ม
ครับ
ไม่มีแท็กซี่คันไหนรับพี่ชายอะขึ้นรถเลย
อ้อ
ก็ยืนรออยู่อย่างนั้นนะคะจนประมาณ2 ทุ่มนิดๆก็มีรถแท็กซี่คันนึงอะยอมรับพี่ชายนะขึ้นรถ
ครับ
เขาก็เลยขึ้นรถแล้วก็มาถึงบ้าน
อืม
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาแบบหงุดหงิดนะคะที่กลับมาแล้วก็เลยอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อันนี้ในส่วนของพี่ชายนะคะทีนี้คุณพ่อเขาก็เล่าต่อบอกว่าพอพี่ชายเนี่ยเขากลับเข้ามาแล้วแล้วก็เดินผ่าน
ครับ อืม
ห้องทานข้าวที่คุณพ่ออยู่อะค่ะ
ครับ
คุณพ่อบอกจังหวะที่เขาสั่นเนี่ยเพราะว่าเจ้าที่ที่บ้านนะคะมาเข้าคุณพ่อ
อืม อืม
แล้วก็มาบอกคุณพ่อว่า มีวิญญาณน่ะตามพี่ชายมาตนหนึ่ง
อืมอืม
ค่ะตอนนี้วิญญาณตนนี้ยืนรอพี่ชายอยู่หน้าบ้าน
อืมเข้ามาไม่ได้
ซึ่ง ค่ะ
เออ
วิญญาณตนนี้คือมาจากตรงโค้งร้อยศพเนี่ยนะคะคือเขาอยู่ตรงโค้งนั้นแล้วก็
ครับ
เขาเนี่ย เขาต้องการเอาพี่ชายไปเป็นตัวตายตัวแทนเขา
เออ ครับ
ซึ่งวันนี้เขาหมายหัวแล้วว่าเขาจะเอาคนเนี้ยเอาไปให้ได้คือถ้าเขาเอาไปไม่ได้เขาก็จะไม่ไปเขาจะยืนรออยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ สาเหตุที่เขาหมายหัวพี่ชายเนี่ยเพราะว่าเขาบอกว่าพี่ชายเนี่ยดวงตก
อืม
แต่ว่าดวงยังไม่ถึงคาด
อืม
เจ้าที่ก็เลยไปช่วยเอาไว้อะค่ะ
อืม
เสร็จแล้วพอ พี่ชายมารอรถแท็กซี่เนี่ยวิญญาณตนนี้ก็คือตามตลอดนะคะจนขึ้นรถแท็กซี่ก็ตามมาในแท็กซี่ด้วย
อา เออ
แต่ว่าเจ้าที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาคุ้มครองมาตลอดทางนะคะจนมาถึงบ้านปุ๊บพอพี่ชายเปิดประตูรถ
ครับ
ลงมาเหยียบเข้าเขตบ้านปุ๊บเนี่ยก็คือตามเขาไม่ได้ละเพราะว่าเหมือนเจ้าที่เขาไม่อนุญาตให้เข้าแล้วอะค่ะ
ครับ
เป็นเขตเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เข้าไม่ได้เพราะว่าหน้าบ้านเจนจะมีเป็นแปดเหลี่ยมอะค่ะ
อืม
บ้านคนจีนเขาจะมีแปดเหลี่ยมค่ะติดที่อยู่เหนือประตูอะค่ะ
กระจก อืมอืม
เขาบอกอันนี้เป็นตัวที่แบบ
ครับ
เหมือนกันสะท้อนนะคะไม่ให้แบบ วิญญาณตนเนี้ยเข้าค่ะวิญญาณตนเนี้ยเข้าไม่ได้เพราะว่าตรงข้ามบ้านเจนจะเป็นเมรุเผาศพอะค่ะ
สิ่งไม่ดี อืม ครับ โอ้โหเดี๋ยวนะบ้านตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่าบ้านเจนอยู่ตรงข้าม
ค่ะเป็นหมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้านแล้วก็ ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยก็จะเป็นกำแพงรั้วของหมู่บ้าน
อ่า อ่า
นะคะพอมองไปมันก็จะเป็น ทุ่งโล่งๆอะค่ะแล้วก็จะเห็นหลังคาวัดอยู่ไกลๆอะค่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีเมรุเผาศพ ขึ้นมาอยู่อันหนึ่งอะค่ะ
อ่ะเอางี้แสดงว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ตรงกับเมรุเผาศพพอดี
ใช่ค่ะใช่ตอนที่เรา
อ๋อ
ทำสร้างบ้านเนี่ยก็เลยต้องมีแบบก่อนหน้าบ้านก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมที่บ้านจะนับถือนะคะก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมก็เหมือนปะทะกันนะคะเพื่อปะทะสิ่งไม่ดีไม่ให้เข้ามีแปดเหลี่ยมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามความเชื่อ
ครับ อ่าอ่า ครับ อืมอืม เอาเป็นว่าเจนใจเย็นนะเจน <laughs> เอาเป็นว่าของเหล่านี้เนี่ยปกป้องพี่ชายไม่ให้วิญญาณตนเนี้ยเข้ามาในบ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ตามที่เจ้าที่บอกคุณพ่อนะคะ
เออเออ อืมอืมอืม
เขาสื่อสารกับคุณพ่อแบบนี้แล้วก็
ครับ
เขาก็บอกว่าแต่คืนนี้คือวิญญาณตนนี้คือเขาจะไม่ยอมไปไหนนะเพราะเขาจะต้องเอาชีวิตพี่ชายไปให้ได้เพราะเขาอยู่ตรงนั้นเขาบอกประมาณว่าเขาทรมานนะคะ
อืม ครับ
ถ้าเกิดเอาไปได้เขาก็จะได้ไปจากตรงนี้
อืม
ทีนี้ แต่ว่าเจ้าที่นะเขาก็เลยมาบอกคุณพ่อว่าให้ไปเอาข้าวสาร
อืม
มาหนึ่งกำมือแล้วก็เอาไปสวดมนต์
อืม
นะคะแต่ตอนนั้นเจนไม่ทราบว่าบทไหนนะคะก็เอาไปสวด
ครับ ครับ
พอสวดเสร็จแล้วให้เอาข้าวสารกำเนี้ยเอาไปสาดไว้หน้าบ้านนะคะ
อ่าอ่า
แล้วก็รอพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถึงจะออกจากบ้านได้เพราะว่าคืนนี้คือเขาจะรออยู่หน้าบ้านคือถ้าออกไปอาจจะแบบ
ครับ อืมอืม
เกิดอันตราย ค่ะแล้วคืนแล้วก็คุณพ่อก็เลยเอาไปสาดไว้คุณพ่อก็เลยเป็นสาเหตุว่าคุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ขึ้นนอนแล้วก็ให้ปิดไฟ
ครับ อืมอืม
พอดีห้องนอนของเจนแล้วก็พี่ชายเนี่ยจะอยู่ติดกันแล้วก็
ครับ
หันหน้าออกทางถนนนะคะ ออกทางประตูหน้าบ้านจะเป็นหน้าต่างนะคะ
อ่า อ่า
คุณพ่อก็เลยกลัวทีนี้พี่ชายเขาก็บอกว่าคืนนั้นเนี่ยคือเขาได้ยินเสียงแบบคนเรียกเขาตลอดเลย
ครับ
แต่เขาก็แบบทำตามที่คุณพ่อบอกนะคะก็คือนอนก็คือไม่สนใจอะไรก็นอนจนถึงเช้า
อืม อืมอืมอืม ครับ
ค่ะ เรื่องราวก็ประมาณนี้ค่ะพี่แจ็ค
เสียงสั่นมากเลยคุณเจน
<laughs> ตื่นเต้นค่ะ
ผมเป็นห่วงคือผมเป็นห่วงคุณเจนจะเป็นลม อ๋อโอเคหายใจเข้าลึกๆผมเป็นห่วงจริงๆนะกลัวแบบ
<laughs>
คือผมต้องขัดบ่อยคือไม่ได้ขัดอย่างนั้นไม่ได้ขัดที่คุณเจนเล่าไม่ดีนะแต่ผมเห็นว่า โหคุณเจนเสียงสั่นมากแต่เข้าใจอารมณ์ตื่นเต้น เออใจมันสั่นแล้วเสียงมันสั่นอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะคุณเจนครับอยู่ๆคุณพ่อ ท่านติดต่อกับ สิ่งเหล่านี้ได้ยังไงหมายถึงว่าคุณพ่อท่านศึกษาทางด้านนี้หรือคุณพ่อท่านมีเซนส์อยู่แล้วหรือยังไงอ่ะ
คือคุณพ่อน่ะเขามีเซนส์นิดหน่อยนะคะคือแต่เขาไม่ได้มาศึกษาทางด้านนี้นะคะ
เออเออ ครับ
แต่เขามีเซนส์บ้างเล็กน้อยอะค่ะแล้วก็แต่อันไอ้ที่ว่าท่านเจ้าที่เนี่ยมาสื่อสารกับคุณพ่อได้ยังไงอันนี้เจนก็ไม่ทราบว่าอยู่ดีมาเข้าเลยอะค่ะแล้วคุณพ่อก็สั่นแบบเหมือนเจ้าเข้าเลยพี่สาวบอกตอนนั้นคือตกใจมากอะค่ะ
อืม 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 ครับ
ค่ะแต่ว่าคุณพ่อปกติคือก็จะแบบไหว้พระสวดมนต์อยู่แล้วในห้องพระเป็นประจำอะค่ะแล้วก็ที่บ้านก็จะมีเป็นแบบตี่จู้อะค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะของคนจีนใช่ไหมคะเราก็จะไหว้
ครับ
ไหว้แล้วก็แบบ full option ทุกเทศกาลอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืมนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นเนี่ยผมว่านะอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อย่างที่คุณเจนหรือว่าทุกคนคิดโอ้โหดูเสียงหายใจดิ <laughs> เออใจเย็นนะเนี่ยอย่างคุณอะไรบางอย่างคุณปุ๊กกี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจนะบอกว่าพี่แจ็คไปทักเขาว่าเสียงสั่นบ่อยๆบางทีเขาอาจจะยิ่งประหม่าก็ได้ไม่ต้องทักผมจำเป็นต้องทัก
<laughs>
ผมจำเป็นต้องทัก
ค่ะ
คือ ประสบการณ์ผมจัดรายการมา20ปีผมกลัวหายใจไม่ทัน เดี๋ยวจะหน้ามืดเป็นลมเฮ้ยคนใจสั่นๆมากๆเราต้องเบรกเขานะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เออเบาลงนะเบาลงนะ <laughs> เข้าใจว่าตื่นเต้นแต่เมื่อกี้ช่วงพักหลังๆอ่ะคุณเจนเว้นวรรคได้ดีละ
ค่ะ
เล่าได้เป็นธรรมชาติมากขึ้น นะครับเข้าใจอารมณ์นี้คือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ณวันนั้นน่ะผมว่าอย่างที่คุณเจนกับคนในบ้านเข้าใจแหละครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีไว้อยู่ในบ้านเนี่ยคอยปกป้องคุ้มครองเรา
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นพี่ชายของเจน อาจจะดวงตก
ดวงตกค่ะ
แล้วไปจูนติดกับเขาพอดีจังหวะนั้นพอดี
ใช่ใช่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
เหมือนโดนบังตาจากอะไรก็ไม่รู้ถ้าตอนนั้นพี่ชายของเจนไม่ได้สติ หรือไม่มีอะไรบางอย่างมาช่วยพี่ชายไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ค่ะ
ถูกไหมจนกระทั่งนั่งรถแท็กซี่
ใช่
ทางเจ้าที่ยังบอกอีกว่าสิ่งนี้ยังตามขึ้นรถมา
ใช่ใช่ค่ะเหมือนอาจจะแบบตามมาเพื่ออาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่คือเจ้าที่เขาบอกว่าเขาก็คุ้มครองมาตลอดทางนะคะจนถึงบ้านเลย
เหมือนเขามามาร์กไว้แล้วนะเหมือนโทษนะฮะหมายหัวไว้แล้วว่าจะเอา
ใช่ใช่ค่ะเพราะ คุณพ่อเขาก็บอกว่าเจ้าที่เขาบอกเลยว่าคือเขาตั้งใจจะเอาชีวิตพี่ชายให้ได้อะค่ะคืนเนี้ยเพราะเหมือนหมายหัวแล้วว่าคนเนี้ยคือดวงตกแล้ว
คือที่น่าแปลกใจว่าเอ้ยตลอดระยะเวลาคุณพ่อตั้งแต่เกิดมาคุณพ่อไม่เคยเป็นอย่างนี้
ไม่เคยไม่เคยค่ะ
แสดงว่าวันนั้นเนี่ยหนักจริง
แต่ตอน ค่ะใช่แต่ว่าตอนที่เรา สร้างบ้านนะคะแล้วก็ทำพิธีแบบว่าตั้งติจู้แล้วก็เหมือนคล้ายๆว่าอัญเชิญเจ้าท่านเจ้าที่เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่พอไหว้เสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อบอกว่ามันเหมือนมันมีลมวูบหนึ่งอะค่ะมันพัดเข้าบ้านแล้วคุณพ่อเขาก็ขนลุกอะค่ะ
อืม อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคนที่ทำพิธีให้เนี่ยเขาก็เป็นแบบญาติสนิทนะคะเขาก็บอกเลยว่ามาแล้วเข้ามาแล้วเรียบร้อย
ครับ
แต่ว่าคนที่ทำพิธีให้อันเนี้ยคือเขามีเซนส์ค่อนข้างแรงอะค่ะ
เออ ครับครับ
ค่ะเขาก็พูดเลยบอกว่ามาแล้วแหละเข้าเรียบร้อยแล้ว
เออ แต่ทั้งหมดเลยเหตุการณ์ก็ผ่านมาได้ด้วยดีถูกไหม
ค่ะใช่จากเหตุการณ์นั้นก็ไม่เคยเจอแบบ
เออ ครับ
เรื่องอะไรที่แบบขนาดนี้มาก่อนนะคะ
อืมนะฮะแล้วก็อย่าง location อย่างบ้านที่คุณเจนบอกโหคืออยู่บ้านเรามองเห็นปล่องเมรุได้เลยถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ย้ายมาเนี่ยตอนนั้นคือเจนก็ คือไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะคะแล้วก็บางวันก็จะได้กลิ่นเป็นกลิ่นแบบเหม็นๆนะคะลอยเข้าบ้านช่วงเย็นๆแบบโพลเพลแบบ5-6
อืม อืม
โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะ
ซึ่งเมื่อก่อนค่ะ
โทษนะกลิ่นจากการเผาเหรอ
ใช่ค่ะแต่คือตอนแรกไม่ทราบจริงๆอะค่ะว่ามันเป็นกลิ่นอะไรแต่ก็ได้กลิ่นอย่างนั้นแล้วก็นึกในใจว่าเหม็นเหม็นจังเหม็นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้โห โอ้โห
จนมีอยู่วันหนึ่งก็เลยคุยกับพี่หรือพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออทำไมมันมีกลิ่นอะไรไม่รู้เนาะลอยเข้าบ้านเราประจำเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้ทุกวันพี่สาวบอกอ้าวไม่รู้หรอนี่กลิ่นเผาศพไงกลิ่นที่เขาเผาไปดูสิแบบมันจะมีควันน่ะ
โอ้ ครับครับครับ อ่า
ถ้าวันไหนเผาจะมีกลิ่นเนี้ยลอยเข้ามาก็บอกเอาเหรอเอามันเป็นกลิ่นนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าเออ อ่าอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นใจเย็นอ่าฮะ <laughs> คุณเจนหมายถึงว่าตรงเนี้ยที่เราไปอยู่เนี่ยมันเป็นหมู่บ้าน
ค่ะ เป็นหมู่บ้านค่ะ
แน่นอนว่าหมู่บ้านนี้น่าจะสร้างทีหลังวัด
อ่าน่าจะใช่อ่ะค่ะ
วัดน่าจะมาก่อนโอ้
อ่าค่ะ
location แบบ
แต่คือมันจริงๆมันก็ห่างกันนะคะเพียงแต่ว่า
อืม
ตำแหน่งบ้านเจนที่อยู่อะค่ะมันอยู่ติด รั้วหมู่บ้านแล้วก็มองไปก็เลยเห็นวัดอะค่ะแต่ถ้า
โอ้โห
location แบบบ้านอื่นที่เขาเป็นหมู่บ้านใหญ่อะค่ะเขาก็ไม่เห็นแต่บ้านเจนอะคือตรงๆเลยอะค่ะเห็น
โอ้โหเฮ้ย แต่มันคือบ้านเราอะนะเข้าใจได้อะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
มันซื้อไปแล้วอะ
ใช่ใช่แต่ก็ไม่เคยแบบว่าเจออะไรที่ไม่ดีนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งเดียวเลยอะค่ะที่เจอ
อ๋อแต่ด้วยผมว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องของการลมพัดด้วยแหละตอนนั้นคือเขาเผาศพแล้วเราอยู่ใต้ลมพอดีถูกไหม
อ่าใช่ใช่ค่ะเพราะมันก็จะได้กลิ่นบ่อย
แต่ มันสร้างมลพิษไง เออเข้าใจไหมเข้าใจสิ่งที่ผมพูดใช่ไหม
<laughs> ค่ะแล้วก็หมาที่บ้านนี่ก็อย่างที่บอกค่ะคือหอนแบบเกือบทุกวันนะคะจนเราก็รู้สึกว่าเราก็ชิน
เออ อืม
ชินไปโดยปริยายอะค่ะหอนทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่อยากละลาบละล้วงถามว่าตอนที่ซื้อบ้านหลังเนี้ยทางบ้านเขาไม่ได้ดูทำเลมาก่อนเนี่ย
ค่ะ คือน่าจะดูนะคะแต่ว่าเจนก็ไม่ทราบว่าตอนนั้นเจนยังเด็กอะค่ะก็ไม่รู้ว่าแบบเขาดูอะไรมากแค่ไหนแต่ทีนี้ตอนที่เราสร้างเป็นบ้านขึ้นมาแล้วอะค่ะ
อ่า อืมอืม ครับ
ตรงนี้เป็นเมนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีแบบ มีเป็นเจ้าแม่กวนอิมมีนู่นนี่มาแปะมายัน
อืมอืม
ค่ะเอาไว้
อืมโอเคก็คือเป็นการป้องกันตามความเชื่อแต่ไม่ได้ป้องกันกลิ่น
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคได้เจนนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเจนที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะพี่แจ๊ค
หายตื่นเต้นนะ
<laughs> หายตื่นเต้นแล้วค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆคุณเจน
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ